นี่ค่ะ ดูลูกของเขา คือแบบธรรมชาติล้วนๆนะคะ ในสวนของวารุตาจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว บรรยากาศแบบนี้ ร้อนๆก็ยังทำสวนอยากจะทำให้เสร็จค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วัน วารุตาก็ต้องกลับไอ้ไปหัวหินไปเที่ยวหัวหินนะคะ ยังไม่กลับ ทำงานสวนเยอะๆ เราก็หิวน้ำ เมื่อหิวน้ำ อุ้ยแวะดูผีเสื้อนิดนึง ผีเสื้อมาก่อดอกราชาวดีหอมมากๆเลยค่ะอุ้ยตัวนี้เกาะวารุตาให้ดูอีกตัวนึง อุ้ย บินเลยเธอ สงสัยจะอายกันนู่น ก็ดูไกลๆฝั่งทางโน้น แล้วก็เมื่อหิวน้ำ สิ่งที่วารุตาจะทำนั่นก็คือมาเก็บลูกเชอรี่กินค่ะ นี่คือเชอรี่ไทยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีอยู่สามรุ่นด้วยกัน รุ่นแรกกำลังจะออกดอก รุ่นที่สองลูกเขาก็ยังเขียวอยู่ ส่วนรุ่นที่สามนี้ค่ะ แดงอย่างนี้เลย เมื่อเชอรี่มาแน่นอนค่ะ นกเขาก็มาด้วยก็แบ่งปันกันไปค่ะ โน่นตัวโน้นเขาก็กินไป ส่วนตัวนี้ก็มาแบ่งปันให้วารุตากินค่ะ ลูกแดงๆ คือเขาหล่นใต้ ใต้ต้นเขานะคะ เยอะมาก ตัวนี้นะคะ วารุตาให้ดู นี่คือแดงไปด้วยลูกของเขาทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่า กินไม่ทัน ใครมาก็เก็บกิน ใครมาก็เก็บกิน แต่ยังไงก็ไม่ทันเขาอยู่ดีค่ะ เต็มไปหมดทั้งรอบต้นเลยค่ะ นู่นค่ะ เยอะมาก แล้วก็ต้นนี้นี่คือดอกกระเจียวนะคะ เพิ่งเอามาลง อยากมีดอกกระเจียวกินกับเขาค่ะ ก็เลยเอามาลงนิดนึง รวมทางต้นพริก อันนี้พริกไม่ได้ปลูกเองนะคะ นกก็มาปลูกให้ค่ะ เดี๋ยวมานั่งชิมเชอรี่ด้วยกันว่าของวารุตาจะอร่อยขนาดไหน ปีหนึ่งก็ได้ได้กลับมากินแค่ครั้งเดียวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขา ห้อยออกมาเกินครึ่งถนนเรียบร้อยแล้วค่ะ แฟนบอกว่าเธอตัดดีไหมอ่ะ ให้เขาแบบเข้าไปสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย วารุตาบอกว่าอย่าเพิ่งตัด เพราะว่าเขากำลังจะมีลูก คือมีลูกให้เรากินอยู่นี่ค่ะ ลูกเขียวดอก แล้วก็ที่ลูกแดงๆแบบนี้ คือเป็นประเภทว่า คือนั่งกินกันเลยเหมือนกับลูกชิ้นบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกิน แต่ของวารุตานี่เคยเชอรี่นั่งกินนอนกินกันเลยค่ะ เพราะว่าสูงจากพื้นมาแค่ แค่ แค่เข่าเองค่ะ เข่าวารุตาเอง ฉะนั้นเรานั่งแล้วก็เก็บกิน เก็บกินได้อย่างโอ้ยนู่นสามีโอ้ยแต่งตัว เตรียมพร้อมมากวาดถนนค่ะ นี่เชอรี่ เชอรี่นะคะ หาลูกที่มันเป็นสีเข้มๆแบบนี้ สามีเริ่มกวาดถนนตอนบ่ายสามค่ะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ แต่เราก็สู้ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากได้แดดแล้วก็อยากได้งานด้วย มาเก็บเชอรี่กินกันค่ะ นี่ค่ะเชอรี่ อือหือ คือ หิวน้ำมานะคะ กัดไปแบบบอกได้เลยว่าชุ่มคอมาก อือหือ ส่วนเม็ดของเขาจะเป็นเม็ดแบบรีบๆ เราก็สามารถทานได้นะคะ อือหือ แม่ย่าอยู่ในบ้าน แม่ย่าอยู่ตรงหน้าต่างมุมนี้ค่ะ นู่น โบกมือบายบาย <laughs> นู่นค่ะ เธอเผอิญว่ามี เอ่อ เป็นตาอักเสบค่ะ เมื่อตาอักเสบวรุตาบอกว่าให้อยู่ในบ้านนะคะ มากินเชอรี่กันต่อเลยค่ะ อืม พวงนี้อัดกันเต็มสี่ลูกเต็มๆเลยค่ะ นี่ห้อย ห้อยดีมาก สวยมาก นี่สวยมาก แฟนบอกว่าเธอตัดบอกไม่ตัดอย่าพึ่ง นี่ลูกเขียวๆเต็มเลยค่ะ ด้านบน โอ้ดูช่อนู้น โอ้ยป้าป้ากุ๊กมา
Blüht sogar da oben.
ฮะ
Blüht.
เหรอ เขาบอกว่าดอกเต็มไปหมด โอ้โหเนี่ยโอ้ยจะตัดลงไปได้ยังไง ตัดลงคอไม่ตัดไม่ได้เลยวารุตาแบบตัดเขาไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเยอะมาก โอ้ย เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เขาได้ฝนเยอะมากเลยค่ะ เชอรี่ชอบน้ำฝนนะคะ ถ้าได้ฝนเมื่อไหร่เขาก็จะออกดอกแบบสะพรั่งกันเลยทีเดียว บางลูกนะคะ แค่เราจับเขานิดเดียวเนี่ยเขาก็ร่วงละ แล้วลูกโตมาก นี่ค่ะ ดูลูกของเขา คือแบบธรรมชาติล้วนๆนะคะ ในสวนของวารุตาจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นค่ะ อืม
Ja, Mama, der hast den Hälfte.
สามีว่าตัดเถอะเธอ เดี๋ยวมันจะขีดไอ้ข่วนรถเอาเวลาวิ่ง อือหือเพราะมันเสียดาย อืมดูนี่ หืม เก็บกิน หืม อร่อยมาก <coughs> กินช้าๆ เยอะ สำลัก หืม เยอะมาก ถ้าจะให้ตัดต้องกินให้หมด เสียดายของ อืมพอแล้ว ถ้ากินหมดแล้ว ตัดได้ <coughs> ถ้าตัดแบบไม่รู้เสียดายของ อืม สามีมากวาดถนนใกล้ๆ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก อืม สายตัดขอเก็บกินก่อนค่ะ อืม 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 เยอะมาก ลูกแบบนี้ ธรรมชาติล้วนๆอร่อยค่ะ เก็บแบบ กินทิ้งกินขว้าง เยอะมาก นกกินซีก เรากินซีก เก็บกินมาตั้งแต่วันแรกที่มาถึงนะคะ ป่านชะนี้ยังกินไม่หมดเลยค่ะ อุ้ย ร่วงร่วง อืม เออ ไม่ทำงานแล้วค่ะ กินอย่างเดียว อืม เชอรี่ ปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ ก็กินได้แบบไม่หมดแล้วค่ะ เผอิญวรุตามีสองต้น แอบถ่ายสามี กวาดขยะ ขยันนะชายหนุ่ม รีบกวาดนะ รีบกวาดแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่า เรามีแม่ย่ามาด้วย ฉะนั้นการถ่ายวิดีโอค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ พยายามเก็บภาพไว้ให้ แม่ย่าแล้วก็เก็บมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย